วะ เอโหลกดยัง โอ้ยกดแล้วนี่หว่า ก็นะครับผมไม่ต้องไม่ต้องอะไรหรอกก็วันนี้ผมก็จะมาทดสอบสังคม Free Fire นะผมก็ไม่ได้ก็ได้ก็ไม่ได้มาเล่น Free Fire หรอกแต่จะมาทดสอบเฉยๆ ก็นะครับผมอย่างฮาเลยกระเทยทดคนปลอมเสียงกระเทยมาทดสอบผมอย่างฮา โอเคผมจะเริ่มทดสอบกับกลุ่มแรกเลยนะผมก็รอกันแป๊บนึงนะจ๊ะ เด็กเอ้ยเอาคนนี้ดีกว่า แดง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 มาแล้วมาแล้ว let's go โอ้ เฮ้ยแต่ทุกคนได้ยินเสียงไหมเหมือนเสียงดาว TikTok คนนึงเลยอะที่ผมติดตามอยู่ในคิมูจิฝากไปกดติดตามเขาด้วยนะครับ โอเคไม่ได้มาโปรโนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาโปรโมทนะครับ <laughs> พูดไม่ชัด ก็นะครับผมคนแรกนี่ดูเหมือนเขาแบบว่าจะอารมณ์ขันนะครับผมก็สังคม Free Fire มันก็ปานกลางปานกลางก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับผม แต่ผมจะลองไปไปไปแต่ละคนให้มันเร็วๆเลยดีกว่านะทุกคน ผมมาลองคนต่อไปดีกว่าที่ผมกดออกเองนะโอเคคนต่อไปมาเฮ้ยเป็นเป็นคู่เนาะ อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งโอเค ก่อนนะครับผมสังคม ฟรีไฟ ผมรู้สึกแบบว่า มันจะมีเขาจะรู้หรือเปล่าว่าเรามาทดสอบสังคมหรือว่ามาอะไรกันเขาจะรู้หรือเปล่าวะ
แอดชื่อก่อนได้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาฮัลโหล
เขาหนีหรือเปล่าวะ <laughs> แม่งไม่ถึงสองนาทีเลย โอเคครับ ต่อไป แม่มาก็โปรโมทกันเลยทีเดียวเชียวนะผมก็
มาแล้วนะครับให้เป็นกำลัง เป็นกำลังใจให้พี่เขาทำคลิปต่อไปนะครับเออ
มาก็โปรโมทผมเลย อันนี้ผมไม่ได้เตรียมนะ อันนี้เขาอยู่ดีเขาก็มาโปรโมทผมเฉยเลยนะผม อันนี้เขาก็รู้นานแล้วแหละ เออ ไม่นานหรอก แม่งไม่ แม่งไม่ถึงสิบนาทีเอง ยังไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งเลย อ่ะคนต่อไปนะผม อ่ะคนนี้เลย เอฟ ซี แมว เอฟ เอส แมวป่า เอ้า ทีมเต็มซะงั้น น่าเสียดายจังเลยทุกคน แม่ น่าเสียดายจังเลย อันนี้ผมมาทดสอบสองเอ้ยมาแล้วมาแล้วนี่ไงแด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 งเอาแดงแดงเอาเลยเอาไม่ทันว่ะ อันนี้แล้วกัน โอ้โหทีมเต็มอีก What the แมว <laughs> ทีมแม่งเสือกเต็ม โอ้โหอ่ะอีกคนนึงอุ้ย เอางี้ไหมผมจะลองแต่งเป็นผู้ชายนะ
Another lap.
เอ้ยผู้หญิงนี่แหละ เออทดสอบสังคมฟรีไฟนะผม ต้องแต่งแบบเป็นผู้หญิงผู้หญิงเฮ้ยถ้าเกิดว่าผมลองปลอมเสียงเป็นผู้หญิงจะเป็นยังไงวะทุกคน ผมอยากจะรู้ว่ะ เออเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขอปลอมเสียงเป็นผู้หญิงนะโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเป็นเลยวะ เสียงผมเป็นแล้ววะ ไม่นะ ไม่นะอีกทีนึง
ใครจะเก็บ
เหมือนเก่งมากเลย
คนไหนพูดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเก็บอารมณ์ก่อน อีกทีหนึ่งอีกที อ้าวกู เหมือนเขาตอบนะแต่ว่าผมไม่ได้ฟังหรือว่าเขา
ทำเป็นคนดีนะครับ
เฮ้ยทุกคน คอผม
ทำเสียงอะไรวะ
โอ้ยห้องแรกที่หนูได้เล่น
เดี๋ยวอะไร เชี่ยเดี๋ยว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 
โดนเตะในห้องเลย
มันจะคิดว่าเราเป็นกระเทยวะ ทุกคนคิดว่าเหมือนไหมวะ อันนี้ผมแค่ดัดเสียงนะผมอย่าอย่าลองเอาไปทำตามอย่าลองนะครับผม อีกคนนึงนี่ว่า เดี๋ยวครั้งนี้ผมจะ ผมจะผมจะเป็นแบบเสียงธรรมดาแล้วกันโอเค เอา น่าเสียดายเลย ก็มันดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะทุกคนแต่ เท่าที่ผมสรุปคร่าวๆเลยนะผมแล้วแต่ทุกแล้วแต่คนจะดูนะผม บางคนก็คิดว่า เอ้ย มันมันเป็นการที่แบบว่า Free Fire มีสังคมเริ่มจะดีหรือเปล่า เพราะว่าได้รับกระแสบางอย่าง มาจากสตรีมเมอร์หลายคนนะผม อันนี้ไม่ได้กล่าวถึงใครนะผม แค่บอกสตรีมเมอร์หลายคนเท่านั้นเอง แล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะไม่ให้อยากเกม Free Fire นั้นล่มก็ได้ ก็เลยแบบ เอาเถอะวะลองเป็นคนดีๆสักหน่อยเป็นไรไปอะไรประมาณนี้นะครับผม วันนี้ผมก็มาทดสอบสังคมเลยนะครับผม ทดสอบกันเลยนะครับ ทดสอบสังคมแล้วก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนั้นผม สรุปก็คือ ก็สังคมก็ดีอยู่แหละ ดีดีครึ่งหนึ่งเหี้ยครึ่งหนึ่งอุ๊ยขอโทษนะครับผม ขอโทษสำหรับคำหยาบนะ เอาง่ายๆดีครึ่งหนึ่งเหี้ยครึ่งหนึ่งอะแหละอืม <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขออภัยด้วยนะผมที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะหาพยายามคลิปใช่เดี๋ยวพยายามหาคลิปลงมาลงนะครับผมก็ไปแล้วผม ไปนะผมบ๊ายบายทุกคน